ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาทุกคนก็วันนี้มีจะพาทุกคนมาแคมป์ทุ่งนา
ช่วงนี้จะบอกว่าหน้าหนาวแล้วนะคืออากาศ
ใช่
ใช่
กำลังเย็นๆเลยอ่ะ
แล้วอาเมย์ก็จะเอาที่แคมป์นี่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 
นี่คือฟาง
นี่สร้างที่พักเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำไก่อบฟางกันดีกว่าทุกคนมีการไฟเต้น
เย้เบ้
อุ้ย ค่อยๆนะ ติดเหรอ
สด
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเมพี
เย้ สดใสสดชื่น
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาทุกคนก็วันนี้มีจะพาทุกคนมาแคมป์ทุ่งนาก็คือแคมป์ไม่ใช่ทุ่งนาแคมป์บ้านฟางซึ่งมีช่องในห้องหนึ่งที่เขาทำแล้วอ่ะ
ใช่
แป๊บนะ
เขาเขาเขายอดวิวดีไหมอันนั้นอ่ะ
ดีตอนนี้ห้าแสนแล้ว
เหรออุ้ยแรงมาก
จริงเหรอ
ทุ่งนาใช่
อ่ะ
มีฟางถามอย่างเดียวมีไก่ไหม
อ่ะ ไม่เอ้ยมี
มีไก่ด้วยอ๋อเป็นไก่เสียบไม้ธรรมดาแหละ
อ๋อ
ไม่มันไก่อบฟาง
ไปโอ้
โอ้
พี่เมย์ปืนทำแล้ว
มันมันจะย้อนมันจะย้อนรอย
เอาล่ะปืนทำแล้วเหรอ
ทำไปแล้วไก่อบฟางน่ะ
แล้วปืนมาใครตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นมากับเมจิกไอต้า
เอออันนี้มาใครอ่ะ
แล้วสำเร็จไหม
มากับพี่เมย์กับพี่ก๊อต
เออ
อ๋อไม่เหมือนกันตรงนี้ใช่แค่นี้เองเลย
ใช่ ใช่
เผลอๆนะอันนี้อาจจะทำแล้วกินได้ก็ได้นะไม่ใช่ทำแบบไก่ชาโค
แล้วทำไม โอเคเอาเอา
โอเคเราดูบรรยากาศดีกว่าว่าเราที่แคมป์เราจะอยู่ตรงนี้เราจะมีบรรยากาศเป็นยังไง
คือช่วงนี้จะบอกว่าหน้าหนาวแล้วนะคืออากาศ
ใช่
ใช่
กำลังเย็นๆเลยอ่ะและตอนนี้กำลังช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังตกบรรยากาศโคตรจะดี
อืม
ใช่ช่วงเย็นๆอย่างนี้พระอาทิตย์โคตรจะดีแต่ถ้าเป็นช่วงเช้าๆก็จะร้อนๆหน่อย
ใช่ให้ทุกคนดู ใช่อุ้ยดูดิมันลงไปได้ด้วยนะตรง
พี่เมย์
ใช่
เนี้ย
ลองไหมล่ะ
สังเกตคือมันไม่ตื้นนะเอ้ยมันไม่ตื้นตื้นตื้น
ว้า ไม่ใจเย็นดิ
มันไม่ลื่นนะ
มันไม่ลื่นนะ
มันตื้นแล้วก็น้ำใสด้วยช่วง
อ่า
แต่เมื่อกี้เห็นว่ามันมีปลาด้วยนะ
อุ้ยแต่ว่าเหยียบไปน่าจะจมเลยนะนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
มันเป็นดงผักตบนะจมเลยนั่นน่ะ จริง
ไอ้ปืนเราลงไปสิ
อุ้ยได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจมไปเรื่อยๆว่ะ
เฮ้ย
ๆใช่
อุ้ยได้พี่เมย์
เหรอ
ได้มันไม่ได้จม
เฮ้ย
ได้ได้เท่ากับ
ไม่ได้จมลึกกันนะ
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่อะไรแล้วแล้วเราจะลงไปทำอะไร
เออเราก็ไม่รู้จะลงไปทำอะไรเนาะเรา
เอา
เออเออแปลพี่เม
ขึ้นมา
แล้วจะให้เอา
ย์
จะให้ลงมาทำไมอ่ะ
ก็ลงไปเองไม่ได้บอกให้ลงใช่ไหม
ใช่
พี่เมย์บอกให้ลงเหรอเออ
โบลา ลงไปเองอุตส่าห์
ไปเอามาจากไหน
และขึ้นยากแล้วตีนดำเลยนะ
นะ เออ
ทำอะไรลำบากแล้วทีเนี้ย
อืม
ก็เลยบอกว่าตรงนี้มันมีที่แคมป์ก็คืออเมริกาแคมป์อยู่ตรงนี้
ฮะนี่คือฟาง
แล้วอเมริก็จะเอาที่แคมป์นี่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  ก้อนฟางที่เตรียมมา
โอ้โห อุ้ยเห็นแค่นี้ดูน้อยๆนะทุกคนต้องดูอย่างนี้
เยอะมาก
โอ้โห
เอาพี่เมย์แล้วมีแค่ฟางเหรอแคมป์มันก็ต้องมีเป็นแบบเต็นท์มีอะไรทำเป็นบ้านทำเป็นอะไรไม่ใช่เหรอ
มีด้วยเหรอ
ใช่
ไม่มี
แบบหลังคงหลังคาไฟชีตเต็นท์โต๊ะปิกนิก
เราก็ใช้จิต
อย่าบอกนะว่าจะเอาฟางมาทำเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
บ้านเหรอ
โหพี่
ใช่ ไอ้ที่คิดไว้คือตั้งเป็นตุ่ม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 ขึ้นไป
แล้ว
อ๋อสร้างเป็นกำแพง
เป็นกำแพง
โอ้โหฟางอันนึงอย่างหนักพี่ก็เข้าใจเลือกคนเนาะโอ้
แล้ว
และคือสภาพพวกเราเฮ้ยมึงนะ
อัน
มาดูกางเกงพี่ก๊อตแป๊บนึงอันนี้หนีมาจากโรงพยาบาลไหนอะลุง
ไอ้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ข้างเลย
แล้วแต่ละคนกางเกงโคตรเหมือนคนป่วยนอกเลย
ไม่ไม่เป็นชุดหม้อห้อมตอนแรกมันมีเสื้อด้วยแต่เกรงใจกลัวเขาบอกว่ามาจากโรงพยาบาล
กลัวจะเหมือนเกิน
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านแคมป์เราต้องมาเติมพลังกันก่อนแน่ๆนี่เลยสแน็คแจ็คลิงขนมถั่วลันเตาอบกรอบไม่ทอดรูปแบบใหม่วงแหวนแปลกใหม่จากสแน็คแจ็คแบบแท้ที่ทุกคนคุ้นเคยอร่อยกรอบมันเคี้ยวเพลินสุดๆมีให้เลือกถึงสองรสชาติคือรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยแบบคลาสสิกและรสปาปริก้าซองสีแดงเผ็ดแซ่บโอเคมีสองรสชาตินี้เลยอ่ะก็กินเอาอันไหน
เอาอันนี้อร่อย
ได้เลยรสดั้งเดิมใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีรสปาปริก้านี่ นี่เลยเป็นวงแหวนแบบนี้เลยทุกคน
ใส่แหวน
อืมกรอบมาก
นี
ปาปริก้าสุดๆ
่
อร่อยไหม
อืมเข้มข้นมาก
โอเคเราไปเติมพลังกันก่อนแล้วเราไปสร้างเรื่องแคมป์กันเลยเราจะต้องดูกันก่อนว่าเราจะสร้างที่ไหนเอาตรงไหนดีอะที่มันว่ามันดีอะ
เอาตรงกลางนี้เลยพี่เมย์
พี่เมย์หมุนตามผมทำไมล่ะ ก็กะจะหมุนให้มันเท่ๆอะไรเงี้ยพี่เมย์ก็หมุนตามกะจะแบบเออให้มันแบบวงวงกลมสวยๆ
อ๋อ
อ๋อ
หน่อย
เอาไปเอาไปเอาไป
ก็เห็นหมุนก็เลยหมุนไง
สามสองหนึ่งเอาไป
เดี๋ยวเราจะแคมป์ที่ไหนกันดีเอาตรงนี้
ไม่ต้องหมุนตาม พี่เมย์เราจะแคมป์ตรงไหนนี้หรอ
เราจะไปแคมป์ตรง
ตรงนี้ไหม
ตรงนี้ไหม
นี่ไงมีรอยตีนในปืนเดินผ่านด้วยเนี่ยกีบใหญ่มากมีสองกีบ
สองกีบมันคืออะไรอ่ะ
ตีนวัว
ตีนวัวตีนควายแล้วอันนั้นน่ะถ้าเราจะตั้งแคมป์ผมว่าบริเวณนี้โอเคอยู่เพราะว่าเราจะจุดไฟด้วยใช่ไหมเราจะมีการอบฟางด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะ
เอาตรงที่มันไม่มีหญ้าตรงนี้โอเคเลย
โอเคเราจะหันหน้าไปทางไหน
ข้างหน้าไปทันนู้นไหมพระอาทิตย์อยู่นู่นอ้าวพระอาทิตย์ไปไหนแล้วล่ะนี่นี่ตรงนี้อุ้ยโคตรสวย
ทางนี้คือทิศตะวันตก
อ่า
ดูโคตรสวยในกล้อง
ใช่สวยมาก
อืมอุ้ย เหมือนภาพวาดเลย
มันแบบเล็กๆๆๆๆๆตอนนี้ไม่ได้ใช้เอไอ
ใช่ถ้างั้นเอาตรงนี้ใช่ไหม
นะ
ใช่แล้ว
เอาตรงนี้แหละ
เอาตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ตรงนี้
ตรงนี้เนาะหันมาด้านนี้ปุ๊บ
ปัง
แล้วกองฟางก็อยู่ตรงนี้
ตึม
โอเคงั้นเราไปสร้างกันเลย มาเราสร้างที่พักเสร็จเรียบร้อย เหมือน
พระอาจารย์ข้ามาลาข้าจะกลับพระราชวังของข้าท่านมีสิ่งพิเศษอะไรให้ข้าติดตัวไปหรือไม่
ข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้า ข้ามีแต่ความรักดีๆ ที่มอบให้
ว้า เอาบอ
อ้าปาก
อะไรอะไรจ้า
อ้าปาก
ว้าย ลำบากตัดต่ออีกในการ จะเอาเข้าปาก
อยากชอบเลย
โอเคมามีสร้างที่แคมป์เรียบร้อยแล้วนี่คือแคมป์ที่เราจะอยู่ตรงนี้และภาพที่คิดไว้มันไม่ได้เป็นว้าย
ใช่แล้ว โอ้
อ่า
ไว้ไว้ขโมยมุกฉัน
I'm sorry
ขโมยมุกฉันเมื่อกี้ฉันจบไป่แล้วฉันว่าจะเล่นอยู่
ไม่ใช ไม่ไม่ได้เล่นหมูมันหลุมจริงๆ
อะไรละละ
อ๋อมันเป็นรอยต่อระหว่างฟางไง
ใช่แล้วมายังไงต่อคะพี่เมย์ทำอะไรดี
ต้อง
อ๋อเดี๋ยวเราจะทำไก่อบฟางกันดีกว่าทุกคน
อุ้ยนี่เลยให้ปื๊ดทำเพราะว่าปื๊ดมีประสบการณ์ในการอบไก่ชาโค
ใช่
ไอ้ชาโคเลยเหรอ
เอาแบบชาโคไหมหรือว่าเอาแบบพอดีพอดีพอกิน
อุ๊ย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 
โอ้ยอ้าวอ่าอันนี้ก็ขโมยมุกเหมือนกัน
ไม่ได้ขโมยมุก
นะ
ทำนะ
เออ
ไม่ได้ขโมยมุก
เออ
โอเคไม่เป็นไรเราหาช่องทางได้อยู่
อ่า
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงนี้พี่ไม่ต้องเหยียบตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เจอแล้วค่ะ
โอเคมาเราจะให้ kot green เป็นคนทำอาหาร
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างพี่เมย์
มีแค่ไก่อบฟาง
จะ อย่างเดียวเลย
แค่ไก่อบฟาง
ก็น้ำจิ้มอันเนี้ย
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
อ่ะงั้นพี่ก๊อตทำน้ำจิ้มข้างบนเดี๋ยวเรื่องไก่อะผมจัดการให้
อ่ะ เดี๋ยวเมย์ช่วย
อ๋อ
อ่ะพี่เมย์ช่วยโอเคไปทุบ
เดี๋ยวเมย์ช่วยทำน้ำจิ้ม
พี่เมย์ช่วยทำอะไรได้เหรอ
มันเป็นน้ำจิ้มไหมเนี่ย อะไรนะน้ำจิ้มแจ่วเหรอ
น้ำจิ้มไก่ใส่ไก่ย่างเขาสวนกวางอะนะ
แจ่ว แต่ประเด็นคือน้ำจิ้มแจ่วแค่นั่งตำพี่เมย์ช่วยอะไรเขาแล้วพี่เมย์ไปช่วยอบฟางนู่น
เออพี่เมย์ช่วยจุดไฟจริงๆ
เอาถุงฟางใส่ไก่อะ
เออโอเคก็ได้ไปก็ได้
ใช่ใช่ใช่เด็กชอบ
โอเคเราไปตรงนั้นเรามูฟตรงนั้น
จุดจุดไฟแค่ตรงนั้นนะไม่ต้องลามมาตรงนี้
เออ
สรุปบ้านที่เราสร้างมาเนาะบึ้ม
ไปหมดเลยรวมรถด้วย
แล้วพี่ก๊อตนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันบึ้ม
ก๊อตอบฟางเหรอ
อบฟาง
มาเรามาโซนนี้กว่าโซนทำไก่ที่ปืดบอกเราก็ได้เตรียมถังมาแล้วก็มีเขาเรียกว่าที่ใส่ไก่เหรอ
ที่เสียบไก่ให้มันอยู่ให้มันตั้งได้ก็จะเป็นขวดแก้ว
อ๋อที่เสียบไก่ อ๋อโอเค มาเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนจะช่วยปืด
เราวางไอ้นี่ไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอา ตูดไก่เสียบลงไปปั้งแต่ว่าพี่เมย์ไก่พี่เมย์ยังหมักหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแต่เราต้องหมัก
ไม่มาก
เอาไม่หมักจืดอะ
ไม่เป็นไร
จืดนะพี่เมย์
ไม่เป็นไรกินได้เรามีลาบอยู่
ไม่ก็ กำลังปรุงให้อยู่เลยเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
เรากินกับลาบไง
ไม่เป็นไรเออเรากินกับลาบก็ได้
เออมันมีลาบอยู่
ไม่เป็นไรหรอก
อยากหมัก
แล้วแต่เจ๊เขา
อยากหมักครับ
อ่ะเขาอยากหมักเจ๊
อ๋ออยากหมักก็ได้
ใช่
เจ๊ไม่ขัดก็ได้ทำไงอ่ะ
เออ อ๋อมีลาบด้วยเหรอ
ใช่
เอาเมื่อกี้ถามว่ามีเมนูอะไรพี่เมย์บอกมีไก่อบฟางเดี๋ยวไม่เห็นบอกมีลาบ
อาเมลืม อาเมลืมไปว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งให้อภัยได้ไหมล่ะ
ไม่
จ้าได้จ้า
เออ
เว้
อาหมักอะไรบ้างพี่ก๊อตใส่อะไรบ้างวัตถุดิบพี่อ่ะ
ไม่รู้ใส่มั่ว
แต่มั่วได้ยังไง kot green ระดับของ
เออเขาอยากรู้เขาอยากรู้ว่าใส่อะไรบ้าง
kot green อ่ะ
อ๋ออันนี้ใส่เป็นเม็ดผักชีใส่พริกไทยดำใส่กระเทียมใส่น้ำมันหอยนะคะแล้วก็เราจะใส่ฝาเขียวนิดหนึ่ง
ใส่ฝาเขียวนิดนึง
เห็นไหม
ใส่อันนี้ใส่น้ำตาลด้วยนิดหนึ่ง ฝาคง
อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ นี่
เออ
ผักชี
เอามาทำอะไรน้ำจิ้ม
ใส่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ
มาโรย
อ๋อ แล้วมีพริก มีปลาร้าใช่ไหม
น้ำมะขามเปียกเปล่า
อ๋อน้ำมะขามเปียก <laughs> น้ำตาลปี๊บมีเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็มีพริกไทย
อืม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 เอาลองชิม
หอมเหรอ
อร่อยแล้ว
ชิมได้ชิมได้ลองชิมชิม
ชิมได้เหรอยังไม่
กูฉันชิมไปแล้ว เป็นไงหอมไหม
อืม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 
ชิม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 อืมอืมอืม
เฮ้ยอร่อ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 ย
อืม
อืมอืมอืมชิมชิม
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 หมดแล้วหมดแล้ว
อร่อย เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่ก๊อตอร่อยนะ
อ่ะ ใส่ไปเลยฮะเออวางแล้วแหละ
มีช้อนไหมเรา
มาฮะ
ช้อนมีอยู่ตรงนี้
ว้าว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 ว้า
นะแป๊บหนึ่ง
วได้เลยนี่นะฮะแล้วก็จะใส่ไป
อืม
มีเม็ดผักชีนะหอมมาก
อุ้ยหอมกันไอ้พริกไทยว่ะ
พริกไทยดำด้วย
อุ้ยหอม
อืมหูจริงๆนะถ้าเรามีเวลาอีกนิดนึงแบบหมักใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้สักคืนนึงโอ้โหเข้าเนื้อเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อให้มันแบบฉ่ำๆใช่ไหม
ใช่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 อันนี้
นี่เราหมักแล้วลงเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เลยมันก็เรามีเวลาแค่นี้เรามีไฟมาไหม
มีนั่นไงไฟ
หมายถึงเอ่อแสงสว่าง
ไฟซองอ่ะไฟ แอล อีดีอ่ะ
อ๋อไม่มีไม่มี
ถ้าเกิดมันมืด
โอเคงั้นเรารีบทำไป
โอเค โอเคได้
เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
ได้เลย
เดี๋ยวคนดูจะไม่เห็นอะไรซะ
นี่ไงลาบ
อ๋อ
กินพุดๆเลย
โหพี่เมย์ซื้อสำเร็จมาทำไมเนี่ย
ตอนแรกกะจะทำเองแล้วบอกว่าขี้เกียจทำเอาแค่ไก่ก็พอ
ร้อย แต่สุดท้ายก๊อตก็เป็นคนทำไม่ใช่หรอ
เออเอาพ่อครัวมาทั้งที
น่ะ เออซื้อของสำเร็จมาเฉยเลยงงอันนี้
แต่ว่าเราไม่ได้มีมีแค่นี้
นะมีอะไรอีก
อามีมีกิจกรรม
กิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมไม่ทำด้วยแหละ
กิจกรรมไหมหรอ
กิจกรรม
กิจกรรมโอเคกิจกรรมนะเฟิร์ส
อ่ากิจกรรมอะไรจ๊ะ
โอเค
ก่อนที่ไก่มันจะสุกอ่ะแล้วมีก็มีกิจกรรมก็คือกิจกรรม
อ่าโอเค
เอาพูดให้มันสุกแล้ว
กิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมกิจ
อันนี้บอกเลยได้ไหม
กิจ
กิจ กอไก่ตะละอิด
กิจ
เออ
จะ
กิจกรรม
เออใช่ใช่ใช่
กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรมอูเทศ
อ่า
เอออุเทนมาสิ
เออ อ่า walk in closet
What in closet
ไอกิจกรรมคืออะไร
walk in closet คืออะไร
What in closet คือห้องห้องใส่เสื้อผ้า
อ๋อ
เก็บเสื้อผ้า
อ๋อพี่เองจำได้อยู่ตอนนั้นเราไปรีวิวบ้านใช่ไหมแล้วอู๋ไอ้พูดว่า walk in closet
พูดไม่ได้
อ่ะ walk in closet
What in closet What in closet
เออก็ก็ก็ได้
ตอนนี้พูดได้แล้วตอนนั้นมันพูดไม่ได้มันก็
อ๋อ
What in อะไร closet
อ๋อตอนนี้พัฒนาแล้ ว
What in closet
อ่ะ
กิจกรรมคืออะไรกิจกรรมน่ะ
กิจกรรม
อืม
ไม่หมายถึงว่าจะให้ทำอะไร
ยังอยากจะพูดอยู่ไม่ได้สอนแล้วไม่ถึงถาม
<laughs>
เป็นอันนี้คือประโยคคำถามแล้ว
อ่ะ
กิจกรรมของเจ๊คืออะไรตอนเนี้ย
ก็คือก็ทำเครื่องปั้นดินเผา
เออ
อ๋อ
ใช่เตรียมอุปกรณ์มาให้ครบสัตครบเซตเลย
เฮ้ยพูดถึงเครื่องปั้นดิน พูดถึงเครื่องปั้นดินเผาจำตอนนั้นได้ไหมที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไปเที่ยวเกาะเกร็ดที่มี
อ่า
เจ เค กับตาด้วย
อ๋อจำได้
ที่ก็ไปปั้นดินเผา
อ่า
เขาบอกว่าประมาณสามเดือนเขาส่งมาให้นี่ไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เอาเหรอ
จะปีหนึ่งแล้วจริงๆพูดจริง
เขาลืมแล้ว
อ่ะพี่ก๊อตไม่ได้ทักไปทวงเขาอ่ะ
ๆจำชื่อเพจไม่ได้ด้วย จำชื่อร้านก็ไม่ได้
แล้วได้บอกที่อยู่อะไรเขาไหม
บอกเขียนเรียบร้อยอุ้ยสลักชื่อ
ครบถ้วน
kot green กับตาต้า
อ๋อ
เออไม่ได้
ถ้าไปที่นั่นถ้าใครเจอก็ถ่ายรูปมาให้ kot green ได้นะคะ
เออใช่ฝากหน่อยนะ
อันนี้ อันนี้ไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
โอ้ไปเลยปื๊ดไปเดี๋ยวก็ทำน้ำจิ้มเรานะ
ไป ได้ใส่ลงไป
เสียบเข้าไปตรงนี้
ว้าว ให้มันทั่วถึงใช่ไหม
ให้มันแน่น นี่ให้มันแน่นโอเคน่าจะได้แล้วแต่ผมกลัวล้มว่ะไม่ล้มหรอก
มันไม่ล้มหรอก
อ่ะอย่างนี้
แล้วเราทำไงต่ออ่ะ
แล้วก็เอาปี๊บครอบ
เอานี่ครอบ แล้วพอปีครอบเสร็จปิ๊บ ปี๊บครอบปี๊บครอบปี๊บครอบ
ปี๊บครอบ
ปี๊บครอบ
ปี๊บมาครอบ อ่ะเหรอปี๊บครอบอย่างนี้
อ่าครอบลงไป
ปึ๊บลงไปอ้าวสวยแล้วถาดไม่พอปี๊บอะไม่ต้องใส่ถาดหรอกนะวางพื้นไปเลย
อ้าว นี่ได้ไหมอ๋อไม่ได้
นี่ไง
เออวางไปเลย
วางพื้นไปเลย
วางเลย
ไม่ล้มหรอกมั้ง
นี่ใส่ไปปึ๊บที่จริงมันต้องขุดหลุมด้วยเพื่อที่ไม่ให้มันล้มอ่ะจะไม่เป็นไรหรอก
เออ แล้วเราทำไงต่อ
แล้วก็เอาฟางถม
อ๋อ
ฟางถม
โอเคเดี๋ยวไปช่วยฟังผมก่อน
อ่ะถมไปพี่เมย์ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าครั้งที่แล้วผมใส่เยอะมากแล้วมันไหม้
อ๋อ
เราใส่เน้นๆน้อยแล้วก็ใส่หลายรอบเอาพอแล้วประมาณนี้
ให้มันทั่วถึงใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วเอาอันอื่น
โอ้โหเหลือเยอะมาก
ให้เราจะหลายรอบอยู่ จุดไฟเลยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์
มีการไฟเต้น
เย้เบ้
นี่มาแล้ว
โอ้
ไฟมันมาแล้วโหถ้าบรรยากาศเย็นอ่ะแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยโคตรดี
โคตรดีใช่แบบมาไอ้นี่เนาะเขาดาวเนาะ
เออ อุ้ยอุ่นมากเลยอ่ะ
โอ้
เอาทำไมคุณไม่จุดฝั่งนี้ด้วยล่ะ
อ้าว
ไปให้มันไหม้จนดับแล้วเราค่อย้เอาออก
เย ไก่ชะโค
ไม่โควันนี้ไม่โค โอเค
แล้วมันจะสุกถึงข้างในไหมอ่ะ
รอบแรกยังรอบสองรอบสามสุกแน่พี่เมย์ลมไปทางนู้นพี่เมย์ฝั่งนี้
สุดยอด อุ้ยมันได้เสียบกบ
ได้ได้ได้
เว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลมมันเข้าปี๊บไงแล้วทีนี้มัน
อ๋อ
ควันมันก็ดันออกมาดูมีความรู้อ่ะผมว่าเนี่ยดูแอคเลยอ่ะ
อุ้ยดูควันดิ
ไปทำไก่อบฟางครั้งเดียวเก่งเลย
พี่ดูควัน
แค่ทำอยู่ครั้งเดียวละ
ไม่ด้วย
ครั้งนี้อาจจะไม่ไหม้ครั้งนี้อาจเป็นการแก้ตัว
รอไฟ
ไฟมอด
เออรอไฟมอดปุ๊บอ่ะมอดแล้วแล้วเรารออีกสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเคลียร์ออกแล้วเราก็ถมใหม่
อ่ะ อ๋อ
ปุ๊บแล้วก็จุดแบบเนี้ยประมาณสาม สามรอบอ่ะ
ทำไมทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะทำไมถึงไม่เอาถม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 ไปทีเดียวหมกหมก
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ความร้อนมันจะต่อเนื่องเกินไป
ใช่เพราะว่า
ระวังร้อนมากๆ
ข้างนอกอะมันจะไหม้ก่อนแล้วข้างในมันจะไม่สุกเราค่อยๆถมให้มันมีความร้อนค่อยๆเข้าไป
อ๋อ เป็นเลเวลเลเวลไป
ถูกต้อง
อ๋อโอเคงั้นระหว่างที่เรารอไก่เรามาทำเครื่องปั้นดินเผากันดีกว่า
กรรม
กิจกรรม มาได้เวลาทำเครื่องปั้นดินเผาแต่ว่าเราต้องมีคอนเซปต์ว่าเราจะทำอะไรให้มันเหมือนกัน
ว่า
ยังไงครับผม
เอาเป็นง่ายๆเลยให้มันขึ้นรูปก่อน
เออนั่นน่ะสิเครื่องปั้นดินเผาทำยากนะเพราะว่าเคยไปทำอยู่ที่เกาะเกร็ดอ่ะ
มันต้องมีทักษะนะใน
ใช่
ใช่
การที่จะกอบโกยไอ้ดินนี่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ทำยังไงวะลืม
เขาก็จะมีเครื่องให้แล้วก็มีดิน
ใช่แล้วแล้วก็มีพวกเพ้นสีแต่เรื่องสีไว้ที่หลังเลย
ใช่ เชื่อมันไม่ได้
ใช่ทำให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่เขาเอาไว้โกยอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
โกยดิน <laughs> เราทำเป็นไอ้นี่ดีกว่าแยกกัน
โอเค
เออ
แจกันยากนะ
หรือว่าเอาถ้วย
ต้องขึ้นให้มัน
อุ้ยต้องสูงปะเนี่ยจะ
ใช่แจกันต้อง
เออ
ยิ่งสูงยิ่งยากนะผมว่า
ขึ้นให้มัน
ถ้วยไหม
โอ้ยถ้วยก็จะเบสิกไป
หรือแจกันแจกันก็ได้
แยกกันดีกว่า
โอเค
เออ
อันนี้คือเราแข่งขันกันหรือว่าเราเล่นกันเฉย
เอาแข่งขันเลยแล้วก็
แข่งขัน
ๆงั้นผมจะไม่บอกเทคนิคใคร
ฮะมีเทคนิคด้วยเหรอ
โอเคใช่
มี
นี่ดินอุ้ยนิ่มมากเลยอ่ะ
คือจะไม่บอกเทคนิคจริงใช่ปะ
ผมไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ซื้อเทคนิคผมไหมล่ะ
เท่าไหร่
สิบบาทอะ
ไม่ซื้อหรอกเปลืองตังค์ เว้ย
พี่เมย์บีบอย่างนี้เลยพี่เมย์ก็เหยียบเข้าไปเหรอไม่ก็คือเราต้องเอาน้ำใส่พี่เมย์น้ำใส่ให้มันนิ่มเพราะว่าดินตอนนี้ของเรามันแข็งอยู่
น่ารัก ใช่
อืม
เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมฟังอยู่ดีปั้นดินเผาได้ไงเนี่ย
เออ
การละเล่นของไทยไง นี่นี่นี่
ดูพี่ก๊อตเล่นปั้นเองเลย
ไม่เราต้องขึ้นรูปให้มันก่อนไ
เอาละ
อ๋อต้องมีฐานข้างล่างก่อนไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้หรือเราเปลี่ยนเป็นถ้วยไหมล่ะ
ง มัน มันปั้นไม่ได้อ่ะพี่เมย์
เป็นถ้วยไหม
ได้
เป็นถ้วยดีกว่าทุกคน
โอเค
อุตส่าห์ปั้นขึ้นมาแล้วต้องบีบลงเข้าไปอีก
เป็นถ้วยดีกว่าไม่งั้นมันไม่รอด
โอเค
โอเค
มาใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการ
เรียบร้อย
โอ้
ทำคือทุกคนจริงจังมาก
พี่มันไม่ใช่
สนุกว่ะ
มันไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงมันชั่วโมงหนึ่งเลยนะเนี่ย
เออผมรู้สึก
มาเอาดูของใครก่อน
อ่าของก๊อตก่อนก็ได้
ก็กรีน
ของก๊อตจะนี่จะทำเป็นทรง โอ่งมังกร นะมันจะเป็นแบบเหมือนไหอย่างเงี้ย
ถ้วยนะ
เออเออก็ถ้วยทรงโอ่งไง
เออมีมันมี
เออ
เหรอแล้วมัน
ใช่
คือ
กินยังไงอ่ะมันรูปักแค่นี้
ถ้วยไม่จำเป็นต้องเอาไว้ใส่ของกินอย่างเดียวถ้วยเอาไว้เก็บของก็ได้
อ๋อ
เออ
ไปเวนั้นเวนั้นก็โอเค
อย่า อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
ได้ครับ present แค่นี้
เออพี่แค่นี้แหละ
อ่าของผมจะเป็น feel แบบว่า ถ้วยอ่าน้ำชาเนี่ยไง
เจอน้ำชา
ใช่ถ้วยน้ำชาเห็นนะ
ปื๊ดสวยอ่ะ
เฮ้ยทรงมันสวยนะ
เฮ้ยเอา
เออเอามีน้ำหกด้วย
เออถ้วยน้ำชา
โอ้ปื๊ดสวยว่ะ
ผมปานีตปานอม
ของฉันมีแบบลาย texture ของผ่อนปะ
เออ
ลาย
คือตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยตั้งใจละกันนี้มาก่อนนะ
มัน
เป็นไง
โคตรยากเลยนะ
อ่าท่านผู้ชมดูอ่ะของพี่เมย์
ของอาเมก็จะเป็นถ้วย
อ่าอุ้ยของพี่
ถ้วยกินข้าวได้
ถ้วยแบบหน้ากว้างมาก
ใช่หน้ากว้างมากตอนแรกจะทำเป็นดอกไม้แต่ว่ามันทำไม่ได้
อ่า
<laughs> มันทำได้แค่นี้
เออมันทำยาก
ของพี่เมย์ดูเป็นถ้วยสุดแล้ว
มันทำยากนะ
ใช่มันก็ได้มีความหนาแล้วก็ความลึกนี่เมย์เป็นถ้วยสุดแล้ว
เอออ่าโอเคพี่เมย์ไม่ต้องให้คนทางบ้านให้คะแนนหรอกเดี๋ยวก็ให้เลยเนี่ยสิบไปเลย
<laughs>
ของกันแล้วดูรู้สึกท้อแท้ไงไม่รู้อ่ะของปืนก็เหมือนเป็นครกเนาะ
ไม่แต่ว่ามันก็ได้อยู่เพราะ
ป๊อกป๊อก
แต่
ว่ามันยากมาก
แต่ที่เหมือนถ้วยที่สุดก็น่าจะเป็นพี่เมย์อ่ะผมให้พี่เมย์
อ่า เออ
ได้เย้
อ่าให้พี่เมย์เหมือนกัน
เอ
ย่า
ขอบคุณค่ะ
๊
เนี่ย
เราได้เวลาไปกินไก่อบกันแล้วล่ะ
เออไม่ไม่แล้วมั้งเนี่ย
ใช่
เออปะ
ไป
ทุกคนไปดูไก่อบกันดีกว่า มาได้เวลาเปิดไก่ดูว่าจะ
ดูไก่
ได้เลย
ได้ไหม
กันเตอะเขี่ยนี้เอาก่อนโอ้โหยังร้อนอยู่เลยนี่หว่า
โอ้
อุ้ยร้อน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 
หูยดำจังเลยปื๊ด
โห อันนี้คือไก่เหรอ
เอ่อเอ่อฟางฟาง
อันนี้คือเราใส่ฟางไปประมาณสามชุด
ใช่
มาดูกันว่าจะสุกหรือเปล่าจะได้กินกันดีหรือเปล่า
ซุก
เออแล้วก็เขี่ยเขี่ยเอาให้หมดนะเดี๋ยวมันจะฟึดแฟต
มาฮะ
ฟึดแฟตเข้าไปในเนื้อไก่
มันอ๋อมันจะมีควันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยลุ้นมันจะได้บอ
ก็ว่าได้
ได้เหรอ
มั้ง
ตอนนี้มืดแล้วนะทุกคนดูไม่มีแสงไฟอะไรทั้งนั้น
เออนานเกินไอ้นั่นน่ะแหละอะไรก็ไม่รู้
เครื่องปั้นดินเผาอะนะ
เออ
สนุกนะ
ได้
ชอบเดี๋ยวกลับไปเล่นสตูต่อ
ได้
มาพร้อมแล้วครับทุกคน
วินาทีนี้แหละ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อม
เปิดเลย
อุ้ย ค่อยๆนะ ติดเหรอ อย่าบอกนะมันล้มอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยได้ ได้แค่ ได้แค่แค่หนังมันนี่พี่เมย์
ใช่เราถูหนังออก
นี่พี่เมย์ดูฝั่งนี้ พี่เมย์เห็นน้องวะน้องได้นะนั่นน่ะ
อุ้ยได
เอ้ อ
เราถูหนังออกแล้วแล้วก็
<laughs> สำเร็จ
ก็กินเลยใช้แยว
เอาไปกิน
มาเอาขึ้นมา
เอาไปยังไงอ่ะหนึ่งสองร้อนไหมร้อนนะ
ถาดอยู่ไหนแล้วต้องไปวางไหนผมจะได้วางถูก
อ๋อ
มา
ดูไปแล้ว
ปึ๊บ
ปิดไป
อุ้ย
เอ้
ว้าว
ยได้แล้ว
วางเลยชึบชึบอือหือ
หอม
มาดูซิ
ไม่อะเจ้
เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยได้อยู่ถ้าเราแคะข้างในออกอ่ะเพราะดูขาดิ
ใช่
ดูเนื้อดูเนื้อเขา
อุ้ยดูข้างในสุก
อุ้ยได้อยู่ปื๊ดเขี่ยออกเท่านั้นแหละ
โห
เนี่ย
สำเร็จ
เย้ ทำสำเร็จแล้ว อ่ะนั่งก่อน
มา จะหั่นให้
อืม
อืมเจ็บคอมาก
ชึบ พี่เมย์ดูโอ้เนื้อเปื่อยๆเลย
อู้
Oh my god
ว้าว
สุดยอด
อุ้ยน่ากินมาก หิวข้าวแล้วทีเดียว
ร้อนอยู่ไหนวะ
เอาเลยไหมเรา
อู้เอาเลยอุ้ยฉ่ำมาก
ให้พี่เมย์ให้พี่เมย์เลยอันนี้
กล้วยอยู่ไหนหมดวะ
ช่ำๆ
ได้ เดี๋ยวเราต้องตั้งตั้งไฟก่อนแป๊บนึงนะอุ้ยมีน้ำจิ้มที่ kot green ทำ
อือหือแล้วก็อันนี้เป็นลาบ
อุ้ยฉ่ำมาก ซึ่งเอามา นี่ไก่
อ๋อตอนนั้นผมทำสองรอบมันก็เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
เออมันก็เลยไม่ได้อันนี้คือได้เลยอ่ะพอดีเลยอ่ะ
มา ลองกิน
ใช่
นี่ หืมควันออกเลย
โห ไม่ติดไม่เหนียวเลยเปื่อยมากพี่ก๊อต
เหรอ
โอ้
ดูสิ
อร่อย
อือหือ
อุ้ย
อร่อย
มันฉ่ำมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมัน เฮ้ยทำไมมันนุ่มจังวะ
แต่อยากกินไอ้ตรงดำๆมันนะ
อืม
อูจะเสียดายหนังอ่ะหนังตรงของโปรดเลยอ่ะ
เออเอาจริงๆนะหนังมันจะอร่อยมากเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้หมักมาอย่างดี
อืม
ทำยังไงไม่ให้มันไม่หนังวะ
ไม่จริงๆอ่ะ
อืม
ใส่ฟอยล์เหรอ
<coughs> เออว่ะได้นะ จิ้มแจ่วเชฟเชฟ
อืม
อือหือพี่
แบบ ข้าวเหนียวอือหือ
อืม
ไม่ต้องมีข้าวคั่วก็ได้นะ
แล้วบรรยาก แล้วบรรยากาศอย่างนี้
อืม
อืม
ได้เลยอ่ะ
อืม
ลาบ
มีอีกสักตัวไหมพี่ อร่อยมาก
อืมเข้มข้นมาก
ซ่อมซ่อมซ่อม
ภารกิจที่ทำไก่อบสำเร็จนี่
เย้
ไม่ใส่ทองไม่จะปืน
และอร่อยด้วย
สุดยอด
เย้
ฮะ
มาเขาเรียกมีการนี่ไงพัฒนา
ทำไม อื ม
เรียนรู้
ลูกค้าไม่
ถ้าไม่ใช่ปืนนะไม่สุกมาบอกให้
อื
เออใช่ถูก
ม อืม
ทำไมมีกลิ่น
อืม
เขาเรียกอะไรนะที่พี่เคยเอาไปหมักไอ้นั่นเขียวๆอะโหระพาเหรอหรือว่าอะไรวะ
อืมไม่ได้ใส่เม็ดผักชี
วิดิ
เออเออโหดูน้ำช่ำๆหยดปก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 มาเด้
อืม
แล้วไก่อบฟางมันเป็นไก่ที่อบยังไงก็ไม่แห้งเพราะ
อมาเด้อพี่น้อง
อืม
ว่ามันอบไปแล้วความชื้นอ่ะมันยังอยู่ในปี๊บอยู่
ใช่ มันก็เลยฉ่ำ
อ๋อ
อืม
ก็เลยฉ่ำอยู่ในนั้น
มันมีน้ำมีอะไร
ใช่
โอ้ดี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 
ดีเลยเว้ยเราจะกินไก่หมดทั้งตัวใช่ไหม
หมดเลย
หมดต้องหมด ไม่ได้เสียดายพี่
โอเคเดี๋ยวไปกินแป๊บนึง มันอร่อยจัด อิ่มแล้ว
เออ
<laughs>
อืมพี่แต่ก็ยังไม่อิ่ม
ฮะ
พี่พี่พูดไปเลยเดี๋ยวก็กิน
พี่ก๊อตจะเล็มจนถึงกระดูกเลยเหรอ
อืมจนถึงเซลล์ผิวหนังข้างในอ่ะ
มันอร่อยมากอะ
อร่อยมาก
เออ
ก็วันนี้ก็บรรยากาศดีมากแล้วก็ทำไก่สำเร็จแล้วก็ทำทุกอย่างสำเร็จเย้ตบมือให้กับตัวเอง
อืม ใช่เนี่ย
เย้
ยอดเลยพี่เมย์
เอาหน้าปืนหายไปไหนอะ
อยู่นี่ฮะ
<laughs> ตอนนี้มันมืดมากเลยแล้วเราไม่ได้เอาไฟมาทุกคนอาศัยไฟโทรศัพท์เอาก็เลยได้แค่นี้แหละแต่ก่อนที่เราจะกลับเราต้องไม่ลืมขนมสแน็คแจ็คลิงนี่เลยต้องลองแล้วจะรู้สแน็คแจ็คลิงรูปวงแหวน อร่อยกรอบมันเคี้ยวเพลินสุดๆไม่แพ้สแน็คแจ็คแบบแท่งแน่นอนทุกคนแบบเดิมก็อร่อยนะแบบรสคลาสสิกสแน็คแจ็คลิงอร่อยสนุกทุกวงสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีดีเลยทุกคนไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะเพราะมันอร่อยมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณก็กินกับพืชมากๆเลยที่มาช่วยอามีนะคะ
ครับผ
ถ้าไม่มีสองคนนี้อาเมย์ก็ทำไม่สำเร็จแน่นอน
ม
ใช่ เพราะว่าฟังเพราะฟางก้อนหนึ่งพี่เมย์ก็ยกไม่ไหวแล้ว
ยินดีมากครับ
โอเคใครอยากดูคลิปสนุกๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกินไก่ต่อดีกว่า